Tomato.
มะเขือเทศ
Tomato.
มะเขือเทศ
Onion.
หัวหอม
Onion.
หัวหอม
Garlic.
กระเทียม
Garlic.
กระเทียม
Chili.
พริก
Chili.
พริก
Bell pepper.
พริกหวาน
Bell pepper.
พริกหวาน
Potato.
มันฝรั่ง
Potato.
มันฝรั่ง